เพลงสังคมวิทยาเชิญ
สวัสดีครับ เจษครับ
สวัสดีค่ะเนซี่ค่ะ
พวกเรานักศึกษาภาควิชา
สังคมวิทยาและมนุษยวิทยา พวกเรานะคะมีงานสำคัญของภาควิชาสังคมวิทยาของเรามาบอกพี่ๆน้องๆทุกคนให้ทราบกันนะคะ
ปีนี้นะครับมหาวิทยาลัยของเราครบรอบ 50 ปี และคณะของเราภาควิชาเราก็เดินทางมาครบรอบ 50 ปีในปีนี้แล้วนะครับ จึงมีการจัดงานเฉลิมฉลองขึ้น โดยมีชื่องานว่า 50 ปีคืนสู่เหย้าชาว
50 ปีคืนสู่เหย้าชาวซอกแอน
soc ant นะครับดูเสื้อของพวกเรานะครับ
นี่นะคะ 50 ปี soc-anp CMU ค่ะ
ข้างหลังครับ
ภูมิใจแม้ใครได้เรียนครั้งหนึ่งสังคมวิทยาและมนุษยวิทยา มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ
ครับ ในงานจะจัดวันไหนเมื่อไหร่ครับ
ซึ่งงานนะคะจะจัดขึ้นในวันที่ 24 มกราคม 2558 ที่จะถึงนี้แล้วนะคะ
ครับ โดยงานนะครับจะแบ่งเป็น 2 ภาคนะครับ โดยภาคเช้ากับภาคค่ำนะครับ ภาคเช้าจะเริ่มตั้งแต่ 8 นาฬิกานะครับ ที่จัดที่ห้องเก้าอี้แดงนะครับ ที่เราคุ้นเคยนะครับ โดยในงานนะครับจะมีการเสวนาพูดคุยนะครับ ที่พบปะกับน้องนะครับ โดยรุ่นพี่นะครับจะพูดคุยประสบการณ์ให้กับน้องๆนะครับ ซึ่งในงานจะมีสิ่งที่น่าสนใจมากกว่านี้นั่นคือ จะมีการแข่งกีฬาใน part ต่อไปนะครับ
ค่ะในภาคค่ำนะคะจะจัดขึ้นที่โรงแรม Green Lake Resort จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ซึ่งงานจะเริ่มตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ ในงานนะคะจะมีการนั่งรับประทานอาหารร่วมกันในบรรยากาศล้านนาค่ะ
ครับแล้วก็จะมีการจำหน่ายของที่ระลึกนะครับ อย่างเช่นเสื้อตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีของมากมายนะครับที่ให้พี่ๆน้องๆนะครับ ได้เลือกช็อปเลือกชมกันนะครับ
รวมทั้งนะคะยังมีการจับรางวัลหางบัตร แล้วนอกจากนี้นะคะยังมีการแสดงของพี่ๆศิษย์เก่า และศิษย์ปัจจุบันด้วยนะคะ
ครับอีกทั้งยังไม่พอนะครับ อันนี้สำคัญนะครับก็คือจะมีกิจกรรมไฮไลท์ของการเฉลิมฉลองครบรอบ 50 ปีของเรานะครับ แต่งานจะเป็นยังไง ขอให้มาเจอกันในงานครับ
เจอกันค่ะ งานใหญ่ระดับนี้ 50 ปีมีแค่ครั้งเดียวนะคะ รับรองได้ว่าเพื่อนๆพี่ๆชาว soc-anp มชคนไหนพลาดแล้วต้องเสียใจแน่นอนเลยค่ะ
ครับ ติดตามรายละเอียดได้ที่ Facebook Page 50 ปี สังคมวิทยาและมนุษยวิทยามหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ มาร่วมแสดงพลังชาว soc-ant มชด้วยกันนะครับแล้วเจอกันครับ
มาร่วมแสดงพลังชาว soc-anp มชด้วยกันนะคะ แล้วเจอกันค่ะ